สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำของกินเล่นกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเห็ดหอมคั่วซีอิ๊วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอาเห็ดหอมลงไปทอดในน้ำมันให้เหลือง ให้หอมก่อนนะครับ ให้มันฟูให้มันกรอบนิดนึงนะครับแล้วค่อยเอาขึ้นมา คลุกกับซีอิ๊วอีกทีนะครับ ตอนแรกก็ทอดกับน้ำมันอย่างนี้ก่อนนะครับ กระทะของผมนี่ก็จะดูเละๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า เมื่อสักครู่ผมเอาหมูสามชั้นลงไปเจียวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำ2เมนูเลย เดี๋ยวจะทำหมูสามชั้นนะครับ ทอดคลุกกับหม่าล่าด้วยนะครับ พอเหลืองแล้วก็ตักขึ้นไปพักก่อนนะครับ เดี๋ยวพอพักเสร็จเราก็จะเอาน้ำมันที่เหลือเนี่ยออก แล้วก็จะเอาเห็ดหอมที่เราทอดเสร็จเนี่ยมาคั่วอีกทีนึง แล้วก็คราวนี้ก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วแล้วครับซีอิ๊วซอสปรุงรส แล้วครับเอาน้ำมันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา เห็ดหอมลงไปนะครับคั่วในกระทะอีกทีนึง ต่อไปก็จะใส่พริกไทยนะครับ เดี๋ยวจะใส่พริกไทยลงไปซีอิ๊วซอสปรุงรส แล้วก็ชิมให้มันเค็มพอดี เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเคยกินกันไหมครับ ลองทำกินดูนะครับ เพราะว่าผม คิดว่ามันเป็นเมนูที่อร่อยนะครับ กินเล่นเพลินๆนะครับ ใส่พริกไทยลงไปเยอะๆเลยนะครับ ซีอิ๊วนิดหนึ่งนะครับซีอิ๊วนิดหนึ่งพอใส่ซีอิ๊วเสร็จแล้วก็คั่วคลุกให้ทั่วนะครับ แล้วก็ค่อยๆชิมนะครับอย่าเพิ่งรีบใส่เดี๋ยวมันจะเค็มมากนะครับ คลุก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 ไปนะครับ เมนูนี้ผมทำกินเล่นบ่อยครับ อร่อยครับ ค่อนข้างหอมหนึบ เคยกินตีนเห็ดทอดที่ขายตามเยาวราชไหมครับ ตามเยาวราชก็จะมีขายเยอะ อันนี้ใส่ซอสปรุงรสลงไปอีกนิดนะครับ ที่เยาวราชเนี่ยก็จะมีขายเป็นห่อๆนะเป็นตีนเห็ดแต่เนี่ยผมใช้เนื้อเห็ดทำเลยนะครับ ก็ ถ้าจะให้อร่อยต้องมาทอดให้หอมก่อน ทอดให้เหลืองก่อน ให้มันดูฟูๆก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคั่ว พอใส่ซีอิ๊วลงไปเนี่ย เราก็คั่วด้วยไฟแรง แต่คนบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นจะไหม้นะครับ เมนูนี้ลองทำกินดูนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ชิมนิดนึง เค็มได้แล้วก็ตักใส่จานนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกเมนูหนึ่งเลยครับ หมูสามชั้นคั่วนะครับ ใส่พริกหม่าล่านะครับ อันนี้ก็ทอดไปแล้วเหมือนกันเจียวน้ำมันออก ก็น้ำมันที่เราเอามาทอดเห็ดหอมเนี่ยนะครับ ตั้งกระทะ น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน หล่อลื่นในกระทะนะครับเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ก็เอานิดเดียวพอนะครับ แล้วก็หมูสามชั้นลงไปคลุกในกระทะอีกทีนะครับ อันนี้ทอดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เจียวน้ำมันออกมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาทอดเห็ดหอมในกระทะนั้น น้ำมันที่เราเห็นว่าเราทอดเห็ดหอมนั้นแล้วก็มันมาจากหมูสามชั้นเนี่ยแหละครับ น้ำมันเจียวเนี่ยก็จะหอมเป็นพิเศษนะครับ เอาไปเจียวไข่เอาไปทำกับข้าวเนี่ย ก็จะอร่อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะครับ คลุกคลุกคลุกอย่าใส่เยอะนะครับมันเค็มนะครับ แล้วก็ผงมาล่านี่ก็ระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ มันเค็มมากอย่าใส่เยอะรอบนี้ผมก็พลาดไปนิดนึงใส่เยอะไปหน่อยก็อาจ จะเค็มไปเยอะเลยแหละเลยต้องกินกับข้าวนะครับกินเปล่าๆไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆตัวผงมาล่าเนี่ยมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วนะครับเราใส่นิดเดียวน้ำมันหอยใส่ให้แบบมันมี ความเปียกนะครับหม่าล่ามันจะได้เกาะนะครับ หรือว่าถ้าจะให้อร่อยก็ใช้น้ำมันงาเนี่ยคลุกลงไปนะครับ ใส่มาลงไปเสร็จก็คลุกคลุกคลุกครับ ใกล้จะได้แล้วครับ ไม่พอใจใส่ไปอีกรอบนึงครับ อันนี้ถึงจะทำให้มันเค็มขึ้นมาอีกนะครับ ผมพลาดไปนิดนึงนะครับ ชิมไม่ดีนะครับ เพราะว่าคลุกยังไม่ทั่วไปชิมแล้วมันจืดก็เลย ใส่เพิ่มลงไปคราวนี้พอกินกับข้าวแล้วก็เค็มมากเลย เดี๋ยวมาลองชิมกันดูครับใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตักใส่จานเสร็จก็เอาไปกินดูนะครับ แต่ว่ารสชาติก็รู้แล้วแหละว่ามันเค็มมากนะครับ เมนูง่ายๆครับลองทำกินดูวันว่างๆนะครับ เดี๋ยววันหลังมีเมนูอะไรนำเสนอผมจะมาทำให้ดูกันใหม่นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ